ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Car Auto Center วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับเรือรบที่ถูกขนานนามว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจของอุตสาหกรรมกลาโหมตุรกี นั่นก็คือ ADA-Class Corvette หรือที่เป็นส่วนหนึ่งของโครงการ MILGEM อันโด่งดังเรือรบชั้นนี้ไม่เพียงแต่สร้างความแข็งแกร่งให้กับกองทัพเรือตุรกีเท่านั้น แต่ยังถูกพัฒนาขึ้นเพื่อการส่งออกไปยังหลายประเทศทั่วโลกทั้งปากีสถานยูเครนและประเทศอื่น ๆ ที่ต้องการเทคโนโลยีเรือรบสมัยใหม่ที่มีความอเนกประสงค์และมีความสามารถสูงสุดสำหรับคนรักด้านยุทโธปกรณ์ทางทะเล เรื่องราวของ ADA-Class ถือว่าเป็นหนึ่งในความน่าทึ่งของโลกยุคปัจจุบัน เมื่อย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นโครงการ MILGEM ของตุรกีถือกำเนิดขึ้นในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน เพื่อสร้างความเป็นอิสระทางด้านยุทโธปกรณ์และลดการพึ่งพาต่างประเทศ ADA-Class Corvette เป็นผลลัพธ์ที่โดดเด่นจากโครงการนี้ โดยออกแบบให้เป็นเรือคอร์เวตหลายภารกิจ Multirole Corvette ที่สามารถปฏิบัติภารกิจได้ทั้งการต่อต้านเรือผิวน้ำ การต่อต้านเรือดำน้ำ การป้องกันภัยทางอากาศรวมถึงการลาดตระเวนและข่าวกรอง ความพิเศษของ ADA-Class คือโครงสร้างแบบ steel design ที่ใช้มุมลาดเอียงและวัสดุพิเศษเพื่อลดการสะท้อนสัญญาณเรดาร์ทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากในแง่ขุมพลัง ADA-Class ใช้ระบบ CODAG Combined Diesel and Gas ทำให้สามารถเร่งความเร็วได้สูงสุดถึงประมาณ ยี่สิบเก้า นอตส์และมีพิสัยการปฏิบัติการมากกว่า สามพันห้าร้อย ไมล์ทะเลสามารถออกปฏิบัติการต่อเนื่องได้นานถึง สิบห้า วันโดยไม่ต้องเติมเสบียง เมื่อเรามองไปที่ระบบอาวุธ ADA-Class Corvette จัดว่าเป็นหนึ่งในเรือรบขนาดกลางที่มีความครบเครื่องที่สุดในโลก อาวุธหลักที่ติดตั้งคือปืนเรือ โอ ที โอ Melara ขนาด เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร สำหรับการโจมตีระยะกลางและใกล้ต่อด้วยระบบยิง Harpoon Anti-Ship Missile สำหรับโจมตีเรือผิวน้ำและยังมีระบบป้องกันภัยทางอากาศ RAM Rolling Airframe Missile ที่สามารถตอบโต้ภัยคุกคามจากอากาศยานและขีปนาวุธนำวิถีได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังติดตั้ง torpedo tube สำหรับการต่อต้านเรือดำน้ำและเรดาร์ตรวจจับขั้นสูงซึ่งเชื่อมโยงเข้ากับระบบ Genesis Combat Management System ซี เอ็ม เอส ที่ตุรกีพัฒนาเองทำให้ ADA-Class มีความสามารถในการรบแบบ Network Centric เต็มรูปแบบ อีกทั้งยังรองรับการปฏิบัติการร่วมกับเฮลิคอปเตอร์ เอส เจ็ดสิบ บี Seahawk ซึ่งสามารถขึ้นลงได้บนดาดฟ้าหลังของเรือ สิ่งที่ทำให้ ADA-Class น่าสนใจยิ่งขึ้นคือการที่ตุรกีไม่เพียงใช้เอง แต่ยังสามารถส่งออกไปให้ประเทศพันธมิตร ปากีสถานได้พัฒนาบาบูคลาสคอเวตเต้ที่อิงมาจาก ADA-Class โดยมีการปรับแต่งให้เหมาะสมกับความต้องการของตนเอง ยูเครนก็ได้สั่งซื้อเรือรุ่นนี้เช่นกันเพื่อเสริมกำลังทางทะเลในทะเลดำ การที่ ADA-Class ถูกเลือกโดยหลายประเทศแสดงให้เห็นถึงความน่าเชื่อถือ ความคุ้มค่าและประสิทธิภาพในสนามรบจริงตุรกีสามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นสำคัญในตลาดเรือรบโลกได้ในเวลาไม่นาน สำหรับกองทัพเรือตุรกีเอง ADA-Class Corvette กลายเป็นเสาหลักในการปกป้องน่านน้ำและรักษาผลประโยชน์ของประเทศทั้งในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนและทะเลดำ ไม่ว่าจะเป็นการลาดตระเวนการป้องกันเส้นทางการขนส่งทางทะเล หรือการปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตร NATO เรือรุ่นนี้พิสูจน์แล้วว่ามีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงและศักยภาพเชิงยุทธศาสตร์ให้กับตุรกี ท้ายที่สุด ADA-Class Corvette ไม่ใช่เพียงเรือรบธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของอุตสาหกรรมกลาโหมตุรกี ที่สามารถผสมผสานเทคโนโลยีทันสมัยเข้ากับความต้องการของกองทัพได้อย่างลงตัว และที่สำคัญคือเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาอาวุธที่สามารถแข่งขันได้ในตลาดโลก และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของ ADA-Class Corvette เรือรบชั้นยอดจากตุรกีที่ทั้งแข็งแกร่งทันสมัยและมีบทบาทสำคัญทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก หากคุณชอบวิดีโอรีวิวทางทหารเช่นนี้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากเราที่นี่ที่เดียวใน Car Auto Center